สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องเล่าที่ตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษเรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูล เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของท่านผู้ประพันธ์และรักษาบทประพันธ์นี้ไว้ให้คงอยู่กับสังคมไทยต่อไป บ้านนิยายจึงได้นำมาทำเป็นหนังสือเสียงเพื่อให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า สายโลหิต เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2503 ก่อนจะถึงวันสงกรานต์ เย็นวันหนึ่ง บุตรชายข้าพเจ้าได้เดินเข้ามาในห้อง ซึ่งเป็นเวลาที่ข้าพเจ้ากำลังทำงาน ในเวลานั้น แกยังอยู่ในวัยเรียน ตามธรรมดามักจะอยู่หอพักนักศึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาล กลับมาบ้านบ้างบางครั้งไม่บ่อยนัก ข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นมองดูแกแล้วถามว่า เธอมีธุระอะไรกับพ่อหรือ แกตอบว่า มีครับ ผมจะมาขออนุญาตไปเที่ยวสงกรานต์ที่เชียงใหม่ ผมจะไปพรุ่งนี้เช้านะพ่อ ข้าพเจ้ามองดูแกแล้วถามว่า เธอจะไปรถไฟหรือรถยนต์ หรือไปกับพวกที่เขานำเที่ยว แล้วไปกับใครบ้าง การที่ข้าพเจ้าถามเช่นนี้ ก็เพราะไม่เคยรู้ล่วงหน้ามาก่อนว่า หลังจากสอบปลายปีแล้ว แกจะนัดกับพวกเพื่อนไปเที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่ แกตอบว่า ผมจะเอารถของเพื่อนขับไปกันเอง เรานัดกันแล้วว่าจะออกจากกรุงเทพพรุ่งนี้แต่เช้า เอารถ จุดจุดจุดไป แล้วแกก็บอกชื่อเพื่อนที่จะเดินร่วมทางไปจำนวน5 คน เมื่อข้าพเจ้าทราบเช่นนั้น รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา เพราะการเดินทางไกลด้วยรถยนต์ถึงเชียงใหม่ เวลานั้นยังไม่เหมาะสม เพื่อนที่ร่วมทางไปก็เป็นเพื่อนร่วมศึกษาอยู่ในวัยเดียวกัน และรถที่จะขับไปอยู่ในสภาพไม่เหมาะสมกับคนขับวัยรุ่น และไม่เหมาะในการไต่เขา เพราะเป็นรถช่วงสั้น นับว่าเป็นการเสี่ยงภัยอันตรายมาก ทางสายนี้ข้าพเจ้าได้เคยไปมาแล้วโดยทางรถยนต์เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2496 ในครั้งนั้นข้าพเจ้าได้ร่วมไปกับคุณสนิทโชติกเสถียรและเพื่อนๆ แม้ว่าการเวลาจะผ่านพ้นมานานแล้วก็ดี ข้าพเจ้ายังคงจำเหตุการณ์ครั้งนั้นมิอาจลืมได้ หวนนึกย้อนหลังเมื่อนำรถไปในครั้งนั้น เราออกจากกรุงเทพแต่เช้า ตลอดทางผ่านหลายจังหวัด ทางส่วนมากเรียบร้อย สะดวก จะมีที่จังหวัดตากบางตอนไม่เรียบร้อย มีฝุ่นมาก แต่พอเข้าเขตอำเภอเถินจังหวัดลำปาง เป็นตอนที่ต้องระวังมาก เพราะเป็นทางขึ้นเขาติดต่อในเขตอำเภอลี้ จังหวัดนครลำพูน ทางการได้ตัดทางถนนขึ้นเขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ยังไม่เปิดให้รถผ่านทั่วไป เราต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงแผ่นดิน เมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงผ่านได้ โชคดีที่เราได้รับอนุญาตให้ผ่าน เมื่อเรามาถึงเชิงเขาทางขึ้น เราก็มองเห็นป้ายเตือนให้ระวังอันตรายก่อนขึ้น เราต้องตรวจดูกำลังของเครื่องยนต์ ดูน้ำมัน ดูน้ำ ตรวจห้ามล้อ ดูยางทั้งสี่ข้างให้เรียบร้อยก่อน เราต้องใช้เกวัดลม ตรวจดูลมทุกๆล้อ เมื่อเห็นลมยางแข็งก็ปล่อยให้ลมออก ยางอ่อนตัวลงบ้าง เมื่อเห็นทุกอย่างเรียบร้อย เราจึงขับขึ้นเขาโดยระมัดระวัง เราต้องประสบทางที่ชันและแคบมาก พอเร่งเครื่อง รถก็เชิดหน้าขึ้นไป รถยังไม่ทันจะตั้งตัวดี ก็ต้องหักพวงมาลัยเลี้ยวโค้งขึ้นลง เพราะทางคดเป็นข้อศอก คดเคี้ยวไต่ขึ้นตามไหล่เขา ใช้กำลังเกียร์ 1-2 ตลอดเวลา เครื่องยนต์ก็ต้องทำงานหนักจนเครื่องร้อน น้ำในหม้อพุ่งเดือดเป็นไอ ถ้ารถกำลังไม่พอหรือห้ามล้อไม่ดีก็เกิดอันตรายได้ง่าย รถยนต์ของคุณสนิทคันนั้นยังใหม่มาก ออกจากห้างใช้ได้ไม่นานก็นำไปเที่ยวเชียงใหม่ และเป็นรถที่เกาะจับถนนไม่คว่ำง่าย เวลาขึ้นเขาเจ้าของเป็นผู้ขับ คุณสนิทได้ผ่านการขับรถส่วนตัวมาอย่างชำนาญ ย่อมประกันได้ว่ามีความคิดสุขุม เป็นผู้ที่รอบคอบไม่ประมาท จะทำสิ่งใดต้องคิดก่อน และไม่ยอมตัดสินใจในการเสี่ยงภัยใดๆ ที่เห็นว่าเกิดอันตรายได้ง่าย แม้กระนั้น ระยะขึ้นเขาเป็นทางอันตราย คุณสนิทต้องจับพวงมาลัยแน่น นั่งตัวตรง สายตาจ้องมองไปข้างหน้า ตาแทบจะไม่กระพริบอยู่ตลอดเวลาจนเหงื่อการแตก ทั้งที่บนเขามีอากาศเยือกเย็น เครื่องยนต์เดินเร็วแต่รถแล่นช้าเพราะใช้เกียร์ 1-2 เป็นกำลังตลอดเวลา นอกจากเสียงเครื่องยนต์ดังกลบหมดแล้วก็ไม่มีเสียงอื่นมารบกวน เพราะป่าเขานี้เป็นที่เงียบสงัดวังเวง เราต่างนั่งนิ่งแทบจะไม่กระดุกกระดิกตัว ไม่มีใครพูดจาอะไรกันเลยเพราะเราต่างรู้สึกว่าเราหายใจไม่ค่อยทั่วท้อง นั่งมองจากรถไปจะเห็นยอดไม้ต้นใหญ่อยู่เบื้องล่างต่ำกว่าทางที่ผ่านเป็นชั้นๆผู้ที่มีประสาทอ่อนไม่กล้ามองจากรถยนต์ลงไป จะเห็นว่าคล้ายรถยนต์กำลังไต่อยู่บนขอบเหว มองไม่ค่อยจะเห็นขอบถนน ทางข้างริมเขาพอจะไว้ใจได้ เหมือนรถลอยอยู่บนอากาศทำให้ใจเต้นหวาดเสียว ถ้ามองดูนานๆคงจะเป็นลม ข้าพเจ้านั่งอยู่ทางข้างริมเหวรู้สึกว่า เวลาผ่านไปอย่างทรมานนานกว่าธรรมดามาก แต่พอรถแล่นลงมาถึงเชิงเขาเข้าสู่ทางที่ราบ เราต่างก็พากันดีใจ ค่อยหายใจทั่วท้องที่ได้พ้นทางหวาดเสียว บางคนก็ร้องชัยโยเพราะความดีใจ ต่างหันหน้าเข้ามาพูดจาถึงความรู้สึกเมื่อรถกำลังผ่านทาง เหมือนอยู่กลางอากาศแล้ว บางท่านก็บอกว่า มองลงดูเหวทีไร มือเท้าอ่อนจะเป็นลมให้ได้ หัวใจมันจะหยุดเต้น แล้วเราต่างก็ยิ้มแย้มหัวเราะกันได้เพราะเวลารถแล่นอยู่บนเขาเราต่างเป็นใบ้ไม่ยอมพูดกันเลย เราหยุดรถเชิงเขาใกล้ๆทางน้ำไหลใช้น้ำลูบหน้าลูบเหงื่อใครที่ออกมาเมื่อรถแล่นอยู่บนเขา เราคิดว่าเราได้พ้นทางวิบากทรมานแล้ว และต่อไปคงจะเป็นที่ราบ เมื่อพักจิตใจให้ปกติและพักรถเติมน้ำมัน ได้เวลาพอสมควรเราก็เริ่มขึ้นรถเดินทางกันต่อไป แต่เราเข้าใจผิดที่คิดว่าหมดทางลำบากอันตรายเพราะว่า เมื่อเราลงที่ราบขับรถต่อไปไม่ไกลนัก เราก็เริ่มพบกับทางขึ้นเขาต่อไปอีก2ลูก ความวิบากก็ไม่แพ้เขาที่ผ่านมาแล้ว การไปครั้งนั้นทั้งรถอยู่ในสภาพดีผู้ขับก็ระมัดระวังไม่ประมาททั้งไปและกลับจึงปลอดภัยตลอดทาง แต่เวลากลับจากเชียงใหม่นั้นเราไม่ยอมเดินทางเก่าอุตส่าห์เดินทางอ้อมไปทางอำเภอฝางไปทางเชียงราย แม้ว่าจะเป็นทางไกลกว่ากันมากแต่เป็นทางปลอดภัยกว่าและพักแรมที่อำเภอพะเยา แล้วก็ผ่านเข้านครลำปาง ในครั้งนั้นมีรถยนต์ส่วนบุคคลจำนวนไม่น้อยที่ไปถึงเชียงใหม่แล้วเมื่อจะกลับไม่ยอมกลับทางเก่าได้เอารถเข้าคิวส่งขึ้นบรรทุกรถไฟกลับกรุงเทพเพราะรถไฟไม่พอที่จะบรรทุกรถยนต์จึงคอยคิวเป็นเวลาแรมเดือน นี่เป็นเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าได้เดินทางในครั้งนั้น แต่บัดนี้ได้ทราบว่า ทางการได้จัดขยายเขตถนนบนเขาในระยะอันตรายให้กว้างใหญ่ออกไปมากแล้วคงจะไม่หวาดเสียวเหมือนครั้งก่อน แต่ข้าพเจ้าก็อดเป็นห่วงไม่ได้ บัดนี้บุตรของข้าพเจ้าและเพื่อนๆ กำลังจะเดินทางขึ้นไปเช่นเดียวกัน ผิดแต่การไปครั้งนี้ล้วนแต่วัยรุ่นคะนองทั้งสิ้น หากว่าข้าพเจ้าไม่เคยผ่านการขึ้นเขาลงห้วยไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเพราะไม่รู้ไม่เห็น ความกังวลเป็นห่วงก็คงไม่มี นอกนั้นยังเคยได้ทราบข่าวว่า มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถยนต์บ่อยๆและมีผู้บาดเจ็บล้มตายเสมอ สิ่งเหล่านี้เกิดจากความประมาท พระท่านจึงสอนว่าการประมาทคือทางไปสู่ความตาย คนอื่นคงจะเข้าใจว่าข้าพเจ้าอาจคิดมากไปเองก็ได้ บุตรชายข้าพเจ้าคงคิดว่า ข้าพเจ้าห่วงไม่เข้าเรื่อง แต่ข้าพเจ้าได้พยายามชี้แจงตักเตือนตามหน้าที่ของพ่อ ข้าพเจ้าให้ความเห็นว่า ไปทางรถไฟดีกว่าหรือไม่ก็เปลี่ยนรถชนิดอื่นเพราะรถที่จะขับไปนั้นช่วงมันสั้นวิ่งเร็วๆไม่ระวังมันอาจพลิกลงถนนได้ง่าย มันไม่เหมาะสมกับผู้ที่อยู่ในวัยรุ่นวัยคะนองเอาแต่ความสนุกสนาน ย่อมขาดความระมัดระวังทำให้ความประมาทเกิดขึ้นง่าย บุตรชายข้าพเจ้าตอบว่า พวกผมเตรียมไว้ทุกอย่างเรียบร้อยเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เราจะผลัดกันขับจะขับอย่างระมัดระวังไม่ประมาท พ่อไม่ต้องเป็นห่วงพวกผมผมรักษาตัวได้ไม่ต้องวิตกกังวล ข้าพเจ้าจึงพูดว่า จริงพ่อไม่ควรจะเป็นห่วงเพราะพวกเธอไปหาความสำราญสนุกสนานเพลิดเพลินสวนเสเฮฮาไปตามภาษาคนหนุ่ม ความสนุกสบายเป็นของพวกเธอพ่อแม่ไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยว แต่ถ้าเธอเกิดทุกข์ยากลำบากหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา พ่อแม่เป็นบุคคลแรกที่จะร่วมรับทุกข์ไปกับเธอด้วย แม้จะไม่ได้ร่วมเจ็บป่วยในทางร่างกายแต่ก็ได้รับความทุกข์ในส่วนลึกทางจิตใจ พ่อก็รู้ว่าการห้ามไม่ให้เธอไปคงไม่สำเร็จ เพราะที่เธอมาขออนุญาตนั้น ถ้าพูดให้ถูกตรงความจริงก็เพียงแต่บอกให้รู้ว่าเธอจะไปเที่ยวเท่านั้น เธอคิดว่ายังไงพ่อก็ต้องให้เธอไปเพราะเธอโตพอแล้ว เธอไม่สนใจในการตักเตือนห้ามปรามหรืออาจไม่ฟังไม่สนใจหาเหตุผลคิดแต่จะไปให้ได้เท่านั้น ชีวิตพ่อเคยผ่านเป็นเด็กและวัยรุ่นและเป็นผู้ใหญ่ตลอดจนมีครอบครัวและมีบุตรต้องรับผิดชอบ จึงรู้สึกในจิตใจว่า เด็กมีอายุอยู่ในวัยนี้และสมัยปัจจุบันนี้ส่วนมากชอบแต่หาความสนุกสนานสะดวกสบาย ชอบทำในสิ่งที่ตนพอใจเป็นใหญ่ตามใจตนเอง ถ้าใครขัดขวางห้ามปรามขัดใจ ก็จะน้อยอกน้อยใจคิดสั้นทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่เคยนึกถึงอกของพ่อแม่ที่ทนุถนอมเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ การห้ามปรามขัดขวางก็เพราะรักลูกจึงเป็นห่วงเป็นทุกข์เป็นร้อนกังวล เด็กย่อมมองไม่เห็นอกของพ่อแม่เพราะเอาแต่ใจตัวเองด้วยความดื้อดัน แต่เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นก็จะนึกถึงคำตักเตือนมันก็สายเกินแก้ไขซะแล้ว แต่เมื่อเธอเห็นว่าจะไปให้ได้ พ่อก็ไม่มีทางอื่นนอกจากตามใจเพราะเธอโตพอแล้ว ขอให้เธอตักเตือนเพื่อนๆที่ไปด้วยกันทุกคนอย่าประมาทเป็นอันขาด ให้ระมัดระวังให้ดี ในคืนวันนั้นข้าพเจ้านอนไม่หลับ อดระลึกถึงเรื่องในอดีตเสียไม่ได้ การระลึกถึงเรื่องในอดีตคิดแล้วไม่ผิดจากการระลึกชาติ จะผิดกันก็เพียงไม่ใช่ระลึกชาติก่อน แต่เป็นการระลึกเรื่องอดีตในชาตินี้ เมื่อครั้งอยู่ในวัยเด็กวัยรุ่น เมื่อครั้งข้าพเจ้าเป็นเด็ก ข้าพเจ้าก็เคยอวดดีกับผู้ใหญ่มาแล้ว ข้าพเจ้าต้องนำมาคิด ข้าพเจ้ายังจำเรื่องความอวดดีของข้าพเจ้าได้ แม้ว่าเรื่องเกิดขึ้นในครั้งนั้นจะไม่ร้ายแรงหรือสำคัญนัก แต่ชี้ให้เห็นโทษที่ไม่เชื่อฟังคำของผู้ใหญ่ที่ผ่านชีวิตมาก่อนได้ดี เรื่องมีว่า ทางตำบลที่ข้าพเจ้าอยู่นั้นมีประเพณีปั้นข้าวคาถาพันที่วัดในวันออกพรรษาประจำปี เป็นงานที่สนุกสนานสำหรับหนุ่มสาวยิ่งนัก ทางวัดจัดประทีปโคมไฟสว่างไสว ตกแต่งสถานที่สวยงาม มีผู้คนอยู่ตลอดรุ่ง มีการทำบุญถวายข้าวพระตอนฟ้าสาง แต่ชาวบ้านต้องไปตั้งแต่เวลาตีสามตีสี่และช่วยจัดหาสิ่งของอย่างละพัน กล้วย อ้อย ส้ม และผลไม้อื่นๆ ไม้ดอกอย่างละพันเช่นเดียวกัน เตรียมไว้ก่อน เวลานั้นมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ข้าพเจ้าคุ้นเคยนับถือ เรียกแกว่า น้า นำหน้าชื่อ ได้นำดอกบัวเผื่อน บัวผัน เป็นจำนวนพัน มาร่วมถวายทุกๆปี เป็นประจำ แต่แกไม่ได้ซื้อหามาจากตลาดหรือที่อื่น แกไปเก็บมาจากท้องนาหรือหนองน้ำ ในปีนั้น ข้าพเจ้าอยากจะขอติดตามไปเก็บดอกบัวและไปเที่ยวด้วย พร้อมกับเพื่อนอีก2 คน คนหนึ่งโตหน่อย อีกคนหนึ่งรุ่นเดียวกัน และผู้ใหญ่ก็ไม่ขัดข้อง ยินดีให้ร่วมทางไปด้วย เช้าวันนั้น เราต่างเตรียมข้าวห่อใบบัวไปด้วย ผู้ใหญ่พาเราเดินออกทางหลังวัด พอพ้นเขตวัดก็ออกท้องทุ่ง เรามองเห็นทุ่งนาทุ่งกว้างใหญ่ไพศาล ต้นข้าวเขียวชอุ่มสุดสายตา เห็นทิวไม้ชายป่าไกลลิบรางๆ คล้ายสีเมฆบนท้องฟ้าสีเข้มๆ อยู่ทางขอบฟ้า มองดูงดงามตามธรรมชาติ ท้องฟ้าสดใส อากาศในยามเช้าทำให้เดินไม่รู้จักเหนื่อย จิตใจสบาย เราต้องเดินตามคันนาวกไปวนมา เพราะในนามีน้ำ มีต้นข้าวเขียวชอุ่ม ถ้าเป็นหน้าแล้งจะเดินตัดทุ่งย่นระยะทางได้มาก เราพบฟองวอดปลากัดในนาข้างทางเดิน ปลากัดพวกนี้ตามปกติเขาเรียกว่าลูกป่าเพื่อวางไข่ ข้างๆริมคันนามีน้ำใสและมีต้นข้าวเขียวชอุ่ม ข้าพเจ้ากับเพื่อนอดที่จะก้มลงใช้มือช้อนเล่นไม่ได้ ทั้งๆที่รู้ว่าการช้อนด้วยมือนั้นไม่เคยได้ปลาสักครั้ง เพียงแต่กวนมันเล่นสนุกสนุกตามความพอใจ ความคะนองตามนิสัยเด็ก พอน้ำขุ่นปลาก็ว่ายน้ำหนีไปซุกซ่อน เราลุกขึ้นเดินต่อไป วิ่งบ้างเดินบ้าง ตามผู้ใหญ่ที่เดินไปข้างหน้าอย่างสนุกสนาน เพราะนานๆจะได้มีโอกาสออกมาเที่ยวท้องไร่ท้องนาไกลๆสักครั้ง ผ่านวัดที่อยู่กลางทุ่งมองดูคล้ายๆเกาะอยู่กลางทะเล มีต้นข้าวเขียวชอุ่มคล้ายน้ำทะเลล้อมรอบ เห็นหลังคาโบสถ์เหลืองอร่าม มุงด้วยกระเบื้องเคลือบเหลืองเขียว และศาลาคล้ายกับขึ้นกลางดงไผ่และต้นไม้ที่สูงใหญ่ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็มองเห็นชื่อของวัดติดอยู่บนศาลาพักร้อนก่อนจะเข้าไปในเขตวัด แต่เราผ่านไปไม่ได้แวะ ความจริงการเดินทางในครั้งนี้แม้ว่าไกลสักหน่อยแต่เป็นที่สนุกสนานเพลิดเพลินดี หลังจากผ่านวัดไผ่ล้อมมานานพอสมควรก็มองเห็นนาว่างไม่ได้ปลูกข้าว คงมีแต่หญ้าน้ำขึ้นพอสมควร เรามองเห็นดอกบัวเผื่อนบัวผันขึ้นอยู่กลางท้องนามากมาย ชูดอกสวัยสวยงามยิ่งนัก ข้าพเจ้ามองด้วยความตื่นตาตื่นใจเพราะไม่เคยเห็นภาพที่สวยงามเช่นนี้มาก่อน ครั้นมองดูผู้ใหญ่ที่เดินนำหน้าไปไกลแล้วเพราะเรามัวถลายช้อนปลาเล่นจึงเดินตามไม่ทัน แต่ก็ไม่เห็นผู้ใหญ่สนใจหยุดเก็บดอกบัวคงเดินเลยไป ข้าพเจ้าจึงตะโกนบอกว่า โน่นดอกบัวเยอะแยะที่กลางนา เสียงผู้ใหญ่ตะโกนตอบว่า ยังไม่ถึงไม่ใช่ที่นี่เดินต่อไปก่อน ข้าพเจ้าคิดในใจว่าเดินออกมาตั้งไกล เมื่อมาพบดอกบัวสวยงามอย่างนี้แล้วยังไม่ใช่ นี่จะเดินไปถึงไหนกัน คิดว่าเราเก็บบัวเล่นน้ำที่นี่ดีกว่า เมื่อคิดดังนั้นจึงชวนเพื่อนที่เดินรั้งท้ายด้วยกันว่า เราบุกลงไปเก็บดอกบัวดีกว่า ส่วนเพื่อนรุ่นโตอีกคนเดินตามผู้ใหญ่ไปไม่ยอมห่าง ข้าพเจ้าจึงเดินนำหน้าบุกลงไปจากคันนาลุยลงไปในน้ำเก็บดอกบัวอย่างสนุกสนานเบิกบานใจยิ่งนัก เมื่อผู้ใหญ่ได้ยินเสียงลุยน้ำก็หยุดหันหลังมาดู พลางป้องปากตะโกนร้องห้ามว่า อย่าลงไปอย่าลงไประวังประเดี๋ยวจมน้ำตาย แต่ข้าพเจ้าเกิดสนุกซะแล้วไม่ยอมฟังเสียงไม่สนใจในคำตะโกนห้ามของผู้ใหญ่คิดว่าน้ำในนาตื้นๆจะจมน้ำตายได้ยังไง อย่ามาหลอกเด็กเลยไม่ได้กินซะละ ด้วยความอวดดีมุ่งหน้าตะลุยไปอย่างสนุกสนานทำเป็นไม่ได้ยินไม่รู้ไม่ชี้ไม่ยอมฟังเสียง ก่อนที่จะถึงดอกบัวก็เห็นน้ำขุ่นๆไม่มีต้นไม้น้ำเช่นผักพังพวยขึ้นเหมือนที่อื่น แต่ไม่นึกระแวงว่าน้ำลึก ด้วยความประมาทวิ่งไปอย่างไม่ยั้ง เท้าหน้าเหยียบพลาดลึกลงไปไม่ถึงดินใต้น้ำ เสียหลักขมำลงไปในน้ำจมดิ่งลงไป ข้าพเจ้าตกใจเพราะไม่ทันระวังตัวกลัวจนตาเหลือกใช้มือตะเกียกตะกายแต่ไม่ทำให้ตัวลอยเพราะยังว่ายน้ำไม่เป็น น้ำเข้าทางจมูกและปากจนแสบตาแสบคออึดอัดหายใจไม่ออก ใช้มือไขว่คว้าอยู่ในน้ำเพื่อหาอะไรเกาะ แต่ก็หมดหวังเพราะตัวกำลังจะจมมิดลงไปใต้น้ำลึกลงไปทุกที รู้สึกว่าจะหมดลมหายใจและหมดแรงหมดกำลังอยู่แล้ว เคราะห์ดีที่ผู้ใหญ่มองเห็นเหตุการณ์จึงรีบให้เพื่อนคนโตหน่อยซึ่งเป็นคนว่ายน้ำเก่งรีบวิ่งตะลุยลงมาจากคันนา ครั้นถึงก็กระโจนจิกผมคว้าตัวข้าพเจ้าขึ้นมาพ้นจากน้ำ ไม่ทันจะขาดใจน้ำยังไม่เข้าเต็มท้อง พวกเพื่อนๆพากันนั่งที่คันนาหัวเราะด้วยความขบขัน ข้าพเจ้าหัวเราะไม่ออก ผู้ใหญ่คงจะนึกชังน้ำหน้าข้าพเจ้าที่หัวดื้อและยังไม่หายตื่นเต้น ผู้ใหญ่จึงพูดขึ้นว่า ตะโกนบอกแล้วว่าอย่าลงไปก็ไม่เชื่อ นาร้างแปลงเนี้ยนอกจากบางตอนลึกเป็นหล่มครึ่งนาครึ่งหนองแล้วยังมีงูเห่าชุกชุมมากเขาจึงไม่ได้ทำนาทิ้งร้างไว้ นี่ก็เกือบจะเป็นผีเฝ้าทุ่งอยู่แล้วถ้าช่วยไว้ไม่ทัน ถ้าเกิดจมน้ำตายน้าไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปบอกพ่อกับแม่เธอว่ายังไงดี เขาคงพากันว่าน้าไม่ช่วยเอาใจใส่ดูแล จำเอาไว้นะต่อไปอย่าอวดดีอวดรู้ น้าเคยผ่านทางนี้มามากแล้วมีอะไรที่ไหนน้ารู้หมด ถ้าเขาห้ามก็เชื่อไว้บ้างมันมีแต่ผลดีผลเสียไม่มี ข้าพเจ้านั่งนิ่งฟังผู้ใหญ่ไม่ได้พูดโต้เถียงอะไรเพราะรู้ว่าตนมีความผิด เมื่อเรานั่งพักพอข้าพเจ้าหายตื่นเต้นตกใจแล้วเราก็เริ่มเดินทางต่อไปใหม่ ความอวดดีต่างๆในตัวข้าพเจ้าหายไปหมด เดินตามผู้ใหญ่ไปด้วยท่าทางอันสงบ จากที่นั่นเราเดินไปไม่นานนักก็พบหนองน้ำติดต่อกับนาทำเป็นแปลงที่กว้างใหญ่มีดอกบัวเผื่อนบัวผันมากมายกว่าที่นาร้างที่ข้าพเจ้าได้บุกตะลุยลงไปนั้นหลายสิบเท่า เพียงแต่เรานั่งเก็บข้างๆริมคันนาหรือเดินเลาะคันนาก็สามารถเก็บได้เป็นพันๆตามต้องการโดยไม่ต้องบุกไปให้ลำบาก นี่เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ได้ผ่านพ้นมาแล้ว ในเวลานั้นข้าพเจ้ายังไม่คิดอะไรมากนัก ต่อมาจึงคิดได้ว่าอวดดี และผลก็คือเกือบจมน้ำตาย เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ก็ยังจำได้ว่า ตัวเราเองก็เกือบจมน้ำตาย เพราะไม่เชื่อผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หวังดี มันเป็นบทเรียนและเหตุผลที่ควรคิด ฉะนั้น ต่อมาเมื่อข้าพเจ้าจะเดินทางไปจังหวัดไหน หรือประเทศใดที่ไม่เคยไป ข้าพเจ้ามักหาโอกาสศึกษาภูมิประเทศและสิ่งจำเป็นที่ควรรู้จากผู้ที่เคยผ่านมาแล้ว อย่างน้อยเราก็ได้รับความสว่างและความรู้ได้บ้าง ดีกว่าเดาสุ่มไม่รู้อะไรเลย เอาละค่ะ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ